วันเพ็ญเดือน12น้ำทนองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทงลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งและให้เราสุขใจบุญจะส่งและให้เราสุขใจ สวัสดีค่ะเด็กๆเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าครูกัล ร้องเพลงอะไรนะคะ เพลงวันลอยกระทงใช่ไหมคะเด็กๆเมื่อกี้ครูกัลรำในท่ารำวงนะคะรำวงวันลอยเพลงวันลอยกระทงใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเรียนเรื่องอะไรคะเด็กๆอ๋อเรียนเรื่องวันลอยกระทงใช่ไหมคะเอาละค่ะเมื่อกี้ก็ฟังเพลงไปแล้วนะคะเด็กๆคุณครูก็จะพาเด็กๆมาประดิษฐ์กระทงกันค่ะเพื่อเด็กๆจะได้นำไปลอยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะทำไหมคะ พร้อมแล้วมาทำพร้อมกับครูกัลเลยค่ะ ค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะมาทำกระทงกันนะคะเรามารู้จักอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำกระทงกันก่อนนะคะอันดับแรกนะคะครูกัลก็ไปหาใบไม้มานะคะใบไม้หลายชนิดเลยนะคะแถวแถวบ้านครูกัลมีนะคะก็ไปหามาเด็กๆก็เหมือนกันนะคะไม่จำเป็นจะต้องเหมือนครูกัลนะคะใบไม้นะคะเด็กๆหาใบอะไรก็ได้นะคะอันดับที่สองก็คือ ต้นกล้วยนะคะหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะแล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นไม่ใช่โทษทีค่ะ ไม้จิ้มฟันนะคะแต่ครูกัลเอามาหักนะคะเพื่อจะเอามาปักนะคะแล้วไม้จิ้มฟันนี่มันแหลมใช่ไหมคะเด็กๆเวลาใช้นะต้องระมัดระวังหน่อยนะคะเดี๋ยวมันจะทิ่มมือเอานะคะอันดับที่สองนี่ก็คือมีกาวด้วยนะคะกระดาษหนังสือพิมพ์ นะคะแบบนี้ไม้บรรทัด นะคะแล้วอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ตกแต่งก็คือ ธูปนะคะธูป แล้วก็เทียนนะคะเทียนแบบนี้นะคะเทียน แล้วก็ดอกไม้ต่างๆนะคะแล้วแต่เด็กๆจะใช้นะคะมีดอกไม้ต่างๆนะคะ สำหรับวิธีการจะทำ ด้วยกระดาษนะคะจากกระดาษนิตยสารนะคะครูกัลก็จะทำให้เด็กๆดูก่อนว่าการทำแบบไหนนะคะอันดับแรกนะคะเด็กๆก็หาไม้บรรทัดหรือ ไม้อะไรก็ได้นะคะเอามาทาบลงมาก่อนแบบนี้นะคะแล้วก็พับแบบนี้ช้าๆนะคะแล้วก็รีดให้เรียบนะคะ แล้วก็พับเลื่อนไปแบบนี้แล้วก็รีดให้เรียบอีกพับไปอีกสักนิดนึงก่อนนะคะแบบนี้นะคะแล้วค่อยดึงไม้บรรทัดออกมา พอดึงไม้บรรทัดออกมาเสร็จแล้วเด็กๆก็รีดใช้ไม้บรรทัดหรือไม้อะไรก็ได้ที่แบนๆแบบนี้นะคะ รีดพอรีดเสร็จแล้วเราก็พับตามรอยที่เราพับนี่เลยนะคะ เนี่ยรีดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใช้รีดให้มันเรียบนิดนึงอีกครั้งหนึ่ง นะคะเสร็จแล้วตรงนี้มันกระดกใช่ไหมคะเราก็ใช้กาวนะคะ กาวแปะนิดนึงยึดไว้นะคะ แล้วก็พับอีกเอาวางไว้ก่อนนะคะแล้วก็พับอีก เอากระดาษมาพับอีกโทษนะคะแล้วก็ใช้ทำเหมือนเดิมเมื่อกี้นะคะเด็กๆทำเหมือนเมื่อกี้เลย ใช้ไม้บรรทัดทาบช้าๆเนี่ยม้วนแบบนี้ ม้วนไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็รีดแล้วค่อยๆดึงไม้บรรทัดออกมานะคะแล้วก็รีดให้มันเรียบ ค่ะเด็กๆของครูกันก็ได้ประมาณนี้นะคะ เด็กๆทำแบบนี้นะคะของครูกันทำไว้แล้วนะคะทำให้ดูเนี่ยขนาดนี้อันขนาดนี้นะคะประมาณ10แผ่นนะคะเด็กๆอยากจะได้ใหญ่กว่าของครูกันเด็กๆก็เพิ่มปริมาณได้นะคะเอาละค่ะเด็กๆรู้แล้วว่าทำยังไงเรามาเริ่มม้วนกันค่ะว่าจะทำให้มันเป็นแบบนี้นะคะเราก็เริ่มม้วนเลยค่ะ ม้วนแบบนี้นะคะช้าๆเนี่ยม้วนไปเรื่อยๆ เนี่ยม้วนไป ก็จะใช้กาวทาตรงนี้ นะคะเพื่อจะเอาตัวเนี้ยต่ออีกนะคะต่อแบบนี้ติดกาวแล้วก็จะม้วนต่ออีก แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะได้เท่านี้นะคะเด็กๆนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำกระทงกัน ต่อไปเราจะมาเริ่มทำกระทงกันเลยนะคะสำหรับกระทงวันนี้ครูกันก็จะใช้นะคะต้นกล้วยนะคะที่ตัดเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะเอาละค่ะมาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกครูกันก็หยิบใบไม้มาหนึ่งใบนะคะ แล้วก็หยิบ นี่ค่อยๆปักลงไปนะคะ ปักลงไป ครูกันมือไม่นี่ครูกันก็กดนิดนึง ใช้ที่กด เด็กๆเวลาเด็กๆปักต้องคอยระวังด้วยนะคะลูกเพราะว่าไม้แหลมนะคะ ค่อยๆปักหรือจะให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะคะ เพราะว่ากดลงไปบางทีมันจะโดนมือเรานะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะครูกันก็จะทำอีก นะคะ ใช้ใบอีกใบหนึ่งมาเสริมนะคะ อันนี้ก็คือใบพลูด่าง ใบพลูด่างเวลาเด็กๆทำเด็กๆก็พับแบบนี้นะคะหนึ่งหักเข้ามาแบบนี้ช้าๆแล้วก็กดลงมาทับกันแบบนี้ นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะคะ ค่ะ แล้วก็เอาลงไปปักลงไปอีกนะคะ ทำลักษณะแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ ค่ะของครูกันเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนี้นะคะ ยังแต่มันก็ยังไม่สมบูรณ์ดีนะคะ การลอยกระทงสิ่งสำคัญก็คือ เราต้องปักธูป3ดอกใช่ไหมคะเอาละค่ะเราก็ปักธูปลงไปเลยเนี่ยปักธูปลงไปตรงกลาง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเทียนนะคะเราก็ปักเทียนลงไปเลยนะคะ ทีนี้ถ้าบ้านใครมีดอกไม้นะคะ ดอกอะไรก็ได้นะคะเอามาใส่เพื่อตกแต่งให้สวยงามนะคะ นี่ใส่เข้าไปเลยค่ะ ตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ กระทงของครูกันสวยงามมากเลยนะคะ ถ้าเด็กๆอยู่บ้านนะคะ ก็ทำได้ง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ข้างบ้านเราต้นไม้ใบไม้อะไรก็ได้มาตกแต่งกระทง แล้วก็ได้กระทงไปลอยง่ายๆนะคะเอาละค่ะ วันนี้ครูกันก็พอแค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย